เมื่อลูกอยากกินต้องได้กินนะคะและแล้วข้าวซอยเส้นโซบะก็มานะคะใครอยากทำตามพี่ปูนะคะทำตามวัตถุดิบที่มีตามพี่ปูมาในคลิปเลยค่ะ นี่เลยนะคะข้าวซอยฝีมือพี่ปูนะคะมีวัตถุดิบอะไรก็ใส่ใส่ไปตามที่มีเดี๋ยวก็ได้กินค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมพี่ปูขึ้นต้นคลิปด้วยเนื้อพื้นท้องเลยนะคะวันนี้ฉุกละหุกมากแล้วก็เป็นเมนูที่ จะว่าตั้งใจก็ตั้งใจจะว่าไม่ตั้งใจก็ไม่ตั้งใจนะคะเพราะว่าต้องเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบกระทันหันนะคะ ลูกพี่ปูอยากกินข้าวซอยนะคะลูกอยากกินต้องได้กินนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูเนี่ยนะคะไม่ใช่คนเหนือนะคะแล้วพี่ปูจะรู้ได้ไงคะว่าข้าวซอยทำอย่างไรนะคะพี่ปูก็เหมือนคนทั่วไปนะคะก็ไปหาสูตรในเน็ตนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะบอกสูตรคร่าวๆนะคะที่พี่ปูไปดูมาเขาใช้พริกแกว15เม็ดนะคะหอมแดง10หัวนะคะกระเทียม10กีบนะคะแล้วก็กระชายเนี่ยนะคะ5หัวนะคะส่วน ตะไคร้เนี่ยนะคะเขาใช้2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ ขมิ้นเนี่ย2แง่งแล้วก็มะกรูดลูกนึงนะคะแต่ พี่ปูไม่ได้ใช้ตามเขานะคะเพราะฉะนั้นใช้ดุลพินิจเอานะคะในวัตถุดิบของแต่ละบ้านมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาบอกให้ใส่อะไรไปใส่ตามเขาอย่างเดียวไม่อร่อยโทษเขาไม่ได้นะคะเราก็มาปรับใช้นะคะพี่ปูก็จะมีเพิ่มรสนะคะหอมแดงถ้าเกิดมันใหญ่เกินไปท่านผู้ชมก็ไม่ต้องใส่ถึง10หัวนะคะก็ลงมา7มา8อันนี้ก็คือเป็นดุลพินิจของเรานะคะส่วนนี้ก็กะปินะคะในสูตรเขาบอก3ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ผงกะหรี่นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ พี่ปูเป็นแม่บ้านยุคใหม่นะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะไม่ตำครกค่ะเสียเวลานะคะพี่ปูจะใช้เครื่องปั่นนี่แหละ เราก็มา ช่วยเครื่องหน่อยนะคะโดยการหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ การทำอาหารก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชมในการที่เราจะมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเรานะคะ เรียบร้อยค่ะหั่นทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นเลยนะคะเอาแบบง่ายๆ กะปินะคะใส่ไปเลยโลดนะคะ แล้วก็ผงกะหรี่นะคะใส่ไป แหมล้นเครื่องเลยพี่ปูจะใส่น้ำหน่อยนะคะเพราะว่าพี่ปูมักจะใช้น้ำเนี่ยนะคะเข้ามาช่วยในการบดนะคะเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องพี่ปูนะ ลืมบอกท่านผู้ชมไปนิดนะคะในส่วนของกระชายเนี่ยนะคะ มีบางคนที่บอกว่าเป็นชาวเหนือแท้นะคะเขาบอกว่าของเหนือแท้ๆเนี่ยนะคะไม่ใส่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นดุลพินิจนะคะใครจะใส่ไม่ใส่ก็ต้องไปเลือกเอาเองนะคะในสูตรที่เราหามานะคะ บ้านพี่ปูชอบกินกระชายเพราะฉะนั้นกระชายไม่ใช่ปัญหาสำหรับบ้านพี่ปูค่ะ ปัญหาของพี่ปูวันนี้นะคะคือ ลูกแอบเอาเส้นข้าวซอยเนี่ยนะคะ ไปลวกกินอย่างอื่นหมดแล้ว แล้วพี่ปูเตรียมเครื่องมาขนาดนี้แล้วนะคะพี่ปูจะทำไงได้ล่ะคะพี่ปูนะเป็นคนทำตามวัตถุดิบที่มีเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปูจะทำข้าวซอยเส้นโซบะค่ะเอามันง่ายๆแบบนี้นะคะโอ้โหเตรียมไปกว่า 50% แล้วนะคะจะมาบอกให้เลิกกินมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะมีอะไรเราก็ดิ้นไปนะคะส่วนกะทิพี่ปูมียี่ห้อนี้ติดบ้านก็ง่ายๆนะคะแล้วก็โชคดีนะคะพี่ปูยังมีเขาเรียกว่าเกี๊ยวนะคะใส่ตู้เย็นไว้นะคะแผ่นเกี๊ยวเนี่ยนะคะช่องฟิตนะคะพี่ปูก็เพิ่งเอาลงมานะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใช้เกี๊ยวอันนี้นะคะทอดเป็นเกี๊ยวกรอบนะคะแน่ปนเปกันไปหมดแล้วนะคะมีอะไรก็ต้องกินตามนั้นนะคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะท่านผู้ชม มีแป้งข้าวโพดแป้งมันก็เอามาช่วยเหลือสักนิดนะคะเพราะว่ามันติดกันอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะต้องช่วยเหลือด้วยการ คลี่แป้งนะคะ เนื้อพริกแกงเนี่ยนะคะพี่ปูก็ปั่นให้ละเอียดนะคะบางคนอาจจะชอบหยาบกว่านี้เราก็ไม่ว่านะคะบ้านใครบ้านมันเหมือนเดิมค่ะ พี่ปูบอกแล้วนะคะว่าพริกแกงของพี่ปูเนี่ยนะคะใช้น้ำในการช่วยปั่นเพราะฉะนั้นพี่ปูก็จะผัดเขาไปสักพักนึงนะคะ พอเดือดจนหอมเต็มครัวแล้วเนี่ยนะคะ พี่ปูจะใส่กะทิไปแล้วนะ ในเรื่องกะทินี่ความมันนี่ก็ต้องแล้วแต่ชอบนะคะบางคนอาจจะใส่แค่กล่องเดียวแล้วเติมน้ำนะคะเพราะว่าไม่อยากมันจัดมันเลี่ยนนะคะ หรือว่าบางคนไหนๆทำแล้วฉันก็อยากจะกินมันๆก็ใส่2กล่องนะคะแล้วแต่ปริมาณวัตถุดิบนะคะพี่ปูก็เปลี่ยนภาชนะนะคะจากกระทะมาเป็นหม้อนะคะแล้วเราจะปรุงรสเลยนะคะพี่ปูจะใส่น้ำตาลปี๊บไปนะคะในสูตรที่พี่ปูบอกเขาก็บอกว่าใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะแต่ว่าพี่ปูไม่เชื่อเขาแล้วค่ะพี่ปูดื้อค่ะเพราะว่าพี่ปูจะกินตามรสชาติของพี่ปูนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะค่อยๆชิมให้เป็นรสของตัวเองค่ะ บางคนเวลาตำพริกแกงก็อาจจะใส่เกลือกันกระเด็นนะคะมันก็จะมีรสชาติของความเค็มหรือว่าตอนเคี่ยวเนื้อเนี่ยนะคะเราใส่เกลือไปแล้วมันก็จะมีความเค็มเพราะฉะนั้นเวลาเขาบอกให้เราใส่เท่านั้นเท่านี้ไม่ได้ค่ะอย่าไปเชื่อค่ะชิมเองค่ะ รายละเอียดมันเยอะเหมือนกันนะคะในการทำอาหารเดี๋ยวพี่ปูจะชิมคร่าวๆก่อนนะคะนั่นไงขนาดพี่ปูยังไม่ได้ใส่น้ำปลาลงไปนะคะก็มีความเค็มจากการเคี่ยวเนื้อของพี่ปูแล้วแต่ว่าพี่ปูยังไปต่อได้นะคะพี่ปูจะเติมน้ำปลาลงไปนะคะส่วนน้ำตาลปี๊บนะคะยังไม่พอค่ะ ใส่เพิ่มลงไปได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูความสวยงามตอนจะรับประทานทีหลังกันละกันบางทีพี่ปูเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยนะคะพี่ปูก็คิดว่าพูดไปเรื่อยๆเพราะว่าพี่ปูชอบทำอาหารนะคะรักการทำอาหารแต่กลายเป็นว่ามีเม้นดีๆนะคะเช่นน้องบางคนเขาบอกขอบคุณสำหรับเทคนิคดีๆซึ่งพี่ปูก็ไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคตอนไหนนะคะที่พี่ปูเล่าไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยนะคะ อร่อยชะมัดเลยเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนอื่นกันต่อนะคะ นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะหั่นหอมแดงนะคะ เครื่องเคียงที่แบบว่าของมันต้องมีนะคะใส่ลงไปเตรียมนะคะเตรียมพร้อมในการรับประทานละ ของมันต้องมีอีกอย่างนึงนะคะขาดไม่ได้นะคะผักกาดดองนะคะต้องมีแน่นอนค่ะ มะนาวค่ะใครไม่ใส่ไม่เป็นไรเราเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวมาเตรียมพริกที่จะทานนะคะพี่ปูก็ใส่น้ำมันน้ำพริกเผาลงไปแต่ว่าพี่ปูจะทำไม่เยอะนะเพราะว่า ลูกไม่ทานเผ็ดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใส่พริกคั่วนะคะที่เราคั่วไว้ลงไปค่ะ เจออีกหนึ่งเส้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีเส้น2เส้นนะคะทั้งข้าวซอยโซบะและข้าวซอยบะหมี่แห้งไข่นะคะมีเส้นอะไรเราเอาแบบนั้นแหละค่ะ ได้ไหมเส้นหนึ่งนะคะ ใครมีบะหมี่หยกก็ใช้บะหมี่หยกแห้งนะคะเมนดาเกะก็ได้นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าเรื่องกินพี่ปูพร้อมมากนะคะตรงไหนไม่พร้อมเอาปากกามาวงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอมนะคะผักชีนะคะผักกาดดองนะคะมะนาวนะคะพริกเผานะคะหมี่กรอบนะคะแล้วก็เส้นโซบะนะคะแล้วบะหมี่ไข่นะคะที่เผอิญไปค้นเจอนะคะก็เอามาด้วยนะคะร่วมด้วยช่วยกันลูกพี่ปูก็แค่ตักทุกอย่าง ใส่ชามแล้วก็มาราดด้วยเนื้อที่พี่ปูเคี่ยวไว้แค่นั้นเองมันจะไปยากอะไรล่ะคะข้าวซอยในสไตล์พี่ปูมีอะไรพี่ปูก็ทำตามวัตถุดิบที่มีแหละค่ะ เรากินก่อนเราก็เลือกนะคะเนื้อดีๆก่อนเลยนะคะเราไม่สนใจใครค่ะ ชามเบ้อเร่อเลย พริกซะหน่อยๆดีไหม มะนาวสักซีก เห็นไหมแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะพี่ปูว่า กินก่อนก็เลือกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะปิดคลิปแบบง่ายๆเลยนะคะพี่ปูพร้อมกินก่อนคนอื่นมากนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ